วันนี้อากาศดีนะครับ <laughs>
เออ เย็นนี้เนาะ
ครับตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าจะโดนฝนไหม
<laughs> ภาคไหนอ่ะ
<laughs> ผมมาจากกรุงเทพครับ เที่ยวที่นี่ คุณแม่เป็นคนที่นี่เลยป่ะครับ
เดี๋ยว
อ๋อ
เกิดนี่
อากาศดีเนาะที่นี่ <laughs> ไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่
<laughs>
ช่วงช่วงที่เขาเผาป่าเผาอะไรที่นี่มีฝุ่นไหม
มีบ้านเฮาไม่เผา
มีเลยเนาะ
ตุ่นหูเผา
โอ้ โอ้ดีเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ภาคเหนือชอบเผากันอ่ะใช่ไหมเผาอะไรอะเผาหญ้าไอ้เผาข้าวอะเนาะ
หญ้ากะ เออตั้งนี้ลืมได้เผานะ
ที่นี่ไม่มีเนาะ อ๋อ
ขยะมันได้กำได้เผา
อ๋อครับ
อันถ้าหญ้านี่นะเอาเนี่ย ตัดเอา
ตัดเอาเนาะ
เอาดอกเอายามค่ะ
ครับอ๋อดีจังเลย
ในสวนนี่กินของมันมีพิษสักอย่างอะ
ว้าวดีจังเลย ผมไปทางด้านไหนอะครับถ้าเดินรอบหมู่บ้านลงนี่ปะครับหรือว่า
ไปไหนก็โคตรหมดอะ
ถึงกันหมดเนาะ
เดี๋ยว
อ๋อโอเค ไปเดี๋ยวผมเดินเล่นกัน
โคตรกันหมดอะ
<laughs> ถึงกันหมดเนาะครับผม ทางนู้นนะครับเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้ก็โคตรโรงเรียนก่อน
อ๋อ โอเค เงียบเนาะที่นี่
<laughs> เขาไปสวนกันหมด
อ๋อไปสวนกันหมด
ไปบนดอยหมดอะ
ครับ
หน้าแรงกับจะได้เผาไฟ ถ้าคนได้เผาบนปั๊บห้าปัน
<laughs> อ๋อโดนปรับเนาะ
ปั๊บกัน
ครับ
ขยะในบ้านกับมือเผา
<laughs> ขอบคุณครับ
เจ้า
บ้านป่าเมี่ยงเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีอายุกว่า สองร้อย ปีที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขาจังหวัดลำปาง และที่นี่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพัน เมตร ทำให้มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี และเนื่องจากหมู่บ้านนี้ไม่ได้ใหญ่มากนัก เราสามารถเดินเล่นได้ทั่ว เส้นทางบนนี้มันก็จะเป็นวงกลมทะลุถึงกันหมด งั้นเราไปเดินเล่นกันดีกว่า ไป
ว่าไงใส่หน่ะ ว่าไงลูกว่าไงว่าไง มังกังมังกังมังกังกันมังกังมังกังมังกัง ทำไมหายใจดังจังเลยไม่สบายอะลูก ชื่ออะไรครับ บ๊อบบี้ไหมชื่อบ๊อบบี้ไหม นะเฮ้ยเราเป็นบ๊อบบี้นะ บ๊อบบี้เปล่า ชื่อบ๊อบบี้โอเค ต่อไปนี้เจ้าชื่อบ๊อบบี้นะ
ผมว่าที่นี่เหมาะ